โลเลย
นี่จะเป็นคนแรกที่ครบ 200ก่อน
หยุดที่ 200 ก่อนนะ100ก่อนนะ
อ่า
เฮ้ยร้อยจริงร้อยจริงร้อยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าผมเปิด
เอาผมถามจานก่อนว่า
100จริงนะ
โอ้
จานจะเปิดสุดเลยใช่ไหมหรือยังไง
เออจานเปิดสุดเลย
ใช่เปิดสุดเลยแต่ผมจริงอยู่แล้ว
เปิดสุดเลย ก็คือ 200 เออเปิดไปเลย
เออเอาจานว่าไงผมก็ว่างั้นเอา
บอก
จัดไป
เอาเลยส่ง เฮ้ยมาลีว่ะคือปกมาลีเลย
จะเอาสุดเลยเหรอ
นี่ไงมุกเดียวกับไอ้มอนตัวที่เราชอบ
โอ้ย
มาแล้วจานปื้มจะเปิด100 โล
เท่าไหร่ละ
สอง
เอ๊บ
160 โมไปเลย
ร้อยสิบ 210เป็นโรชิมิกัน
260
หยุดที่ 260อ่ะ
อ่า
ใช่
เฮ้ยอ้
อุ้ย
อุ้ยมา
าว
เอ
เฮ้ยเราต้อง
อีก10 โลพอ10
อ
ส่งคุณพรเลย
โลพอ 10โลพอเลย10 โลพอเลย
อ้าว
โอ้ my god วาดไงวะ
เรียบร้อย
ยู
<laughs> ชืบ
ไอ้เหี้ยใกล้ๆกันเลย
โลที่หก
โลหกโลหก
ที่ลุ้นว่ะ
ขอ 200ปิดเถอะจะได้ไม่เจ็บตัว
เฮ้ย เออถ้าจานปื้มได้ตัวหนึ่งนี่คือ200เลยอะ200ก็คือจบเลย
โอ้โหย
มาตัดห้องน้ำอีกตัดห้องน้ำอีก
สอง สองตัวแล้วนะ
โอ้ยสองตัวแล้วถ้าสองตัวแล้วจาปื้ม
มึงมาสองรอบแล้ว มากูมาสองรอบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกู
นั่งกอดเข่าแล้ว
จากกูขอ
กอดเข่าอ่ะ
ท้อเลย
เรียบร้อย
อืม
นางไทยคาริชิน
กูขมับ
กอดเข่า
จิเลยฮะ
กูขมับอะตอนเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ยไปเอา
เฮ้ยกอดเข่า
อุ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โห
กอดเข่าแล้วลุงแตก
โอ้โหของแท้
ยังไงยังไงยังไง
กอดเข่าแล้วลุงแตกคนเหลือจะเชื่อ
แต่ถ้ามัน
โอ้
หลงมาแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันก็คือ
เฮ้ย
น้ำตาไหล
ยังไง
มาหน่อยมาหน่อยเนี่ย
มาเหอะมาเหอะมาเหอะ
มาไหมมาไหม
พอเหอะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อารูเดสเหรอ
อารูเดส
อะไร
เฮ้ยเอาไม่ใช่อ๋อคาโยโกะคาโยโกะ
อารูเดสเอ้ยไม่ใช่ใครโยโกะ
โอ้ย
เฮ้ย
คายาโกะ
ไอ้เหี้ยต้องเป็นอารูเดสมันได้ใช้เยอะบ่อยกว่า
ใช่ถ้าอารูเดสได้ใช้
นี่ไงก็จะกดสองตัว
โอ้โหคาโยโกะ
ตอน
อืม
สองตัวเลย
มันเดเหมือนเดจาวูในเซิร์ฟผมอะเซิร์ฟ JP ที่ผมเปิด
เศร้าอ่ะคืออยากได้หน้าตู้มาเถอะ
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยมาอีกลุงต่อเนื่องว่ะ
ติดเลย
โอ้โหสามลุง
ลุงต่อเนื่องว่ะสามลุงว่ะลุงต่อเนื่องว่ะเอาว่ะเอาว่ะมาว่ะ
เดือดเดือด
<laughs>
จีนสุดจริง
เหี้ย
อ่าใบที่สาม
สามลุงติดเลยเดือดจัด
อ่ะลงมาโคตรเยอะเลยอะแต่แบบมาเถอะมาเถอะ
ปึ๊บ
เฮ้ยมาแล้วแหละ
มาไหม
มาเถอะ
รอบนี้ คือ
เฮ้ย
อุ้ยมาจริงมาจริง
แล้วนี่ไง
เฮ้ยอ้าวตัวแมวตัวแมวเฮ้ยโยชิโยชิ
โอ้
อ่
โอ้
โยช
าเรียบร้อยิ 200พอดี
200 พอดี
มีคน 200ว่ะ
190 190ยังไม่ถึง 200เอ้ยเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
เอาเหรอ
เปิดอีกเปิดอีกเปิดที่สุด200เปิดที่สุด 200
เออสุดไปเลย
คือ 200
เอาสุด200ไปเลยท่าน
ไปเลยไปเลย
เย้ ได้สองตัวครบ
เย่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหเกิน
เดือดเดือด
เฮ้ยไม่ใช่ว่าได้โย
อุ้ย
ชิมิอีกนะ
อย่าบอกนะในโยชิอีกตัวนึง
สาม
โคตรเดือด
แป๊บนึงนะ กด skip นะกด
โอ้โห
skip นะ
กด skip เลยกด skip เลยเพื่อไม่การเสียเวลาโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ยผมขอลองสมมุติฐานเว้ย
เลยนะ
ถ้ากดอีกทีหนึ่งแล้วมันลุงออกผมจะกดต่อถ้าไม่ลุงออกผมไม่กดละ
โอเคโอเคโอเค
คือไงลุงมันมารัวเกินใช่ไหมเฮ้ย
โอเค หุยอะ
อุ้ยล่อ
เฮีย
ฮะ
มันล่อซื้อล่อซื้อ
ฮะเดี๋ยว
ไอ้เฮีย
ล่อซื้อ
ห้าลุงแล้วห้าลุงติดต่อกันแล้วไอ้
เดี๋ยว
เหี้ย
เฮียอะไรวะ
มาที่
ห้าลุง
เออ
ไอ
ติดต่อ
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้มีแค่
เฮีย
เดือดมาก
เอ
เกินเกิน
ตอนนี้มีแค่จานปื้มมาที่200
เอ้ยผมจะเปิดต่ออีกอันหนึ่งผมจะดูซิมันจะติดอีกไหม
จนกว่าลุงจะไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวจะกว่าจะไม่ออกลงแล้วก็จะเลิก
ใช่
โหเกินจานปื้ม โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยดำ
ได้
นี่ตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยกูว่าได้ปันปืนสาม
เกิน
อุ้ย
ง่ายกว่าเดิมอีก
ตัวหนึ่ง
โอ้โห
อะไรมาแล้วเปิดอีกเปิดอีกตรงนี้
ห้าลุงติดต่อ ห้าลุงติดต่อ
สามดาวปืนสอง ไปค่าดาวปืนสองแล้วมา
โอ้หมด
เออ
เดี๋ยว
แล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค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 โอ้โห
โอตาม
คุ้มแล้วคุ้มแล้วบาย
เชี่ย
ไอ้เหี้ยห้าลุงติดแล้วได้โยชิมิสอง
โหห้าลุกติด
สอง
ครั้ง
เกิน
ตัว เรียบร้อยได้หาอะไรละได้หาอะไรคิดละ
โคตรเดือด ของจานปื้มสูงแม่งเดือดมากเลยกูกลัว
อ่า
เย
เดือด้มาก
เรียบร้อย
เดือดจริงขนตูดผมลุกเลยอ่ะ
เชี่ย 5 โล5
อุ้ย
โลสุดท้าย